อ๋อ คิ้วฮิ อา
คิ้วฮี
อา
อ๋อและอันนี้ล่ะ
ตาฮิอา
เอา ตานี่เขาไปทำอะไรนี่
ดูฮิ เฮ้ย สวัสดีครับ อยู่กับช่องม่อน WY คือเก่าครับผมเนาะมื้อนี้ก็แลงๆครับ หลังเลิกงานครับส่งพัสดุแล้วก็ พัสดุอุ้มแต่ว่ามื้อนี้ของหลายคักครับมื้อนี้เนาะ ก็เลยได้อัดคลิปค่ำๆนะครับเนาะแต่ว่า เฮ็ดแล้วเราก็ เอาเก็บขยะครับขยะมาถิ้ม มีขยะมีแล้วก็รดน้ำต้นไม้ต่อครับกิจวัตรประจำวัน มือน้ำครับมือน้ำ <laughs> ม่อนมือน้ำครับของแท้รดทุกมื้อ ครับนี่ก็ บางคนก็ถามว่าเป็นจั่งใดมาอยู่นี่เป็นจั่งใดสบายดีบ่สบายดีครับแต่ว่าเป็นหยังคือมาถ่ายอยู่ถนนมันมีเหตุผลเด้อมื้อนี้ มาอยู่นี่เป็นจั่งใดเพิ่นว่าสถานการณ์ดีครับทุกมื้อครับผม มีรถประจำตำแหน่งแล้วครับซุมื้อนี้นี่ รถประจำตำแหน่งผมนี่ รถประจำตำแหน่งครับผม <laughs> เดี๋ยวมีแนวมาเว้าสู่ฟังม่วนๆคือเก่าครับรอติดตามครับอันนี้เปิดหัวอยู่ข้างถนนเดี๋ยวไปรอติดตามครับผมเดี๋ยวรถสิตามตายก่อน <laughs> โอ้บรรยากาศยามแลงๆครับพญานาค สวยงาม แสงงามขนาดตอนนี้พี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันสิเปียกมันสิเปียก
มึงเอามามึงเอามาอย่าให้ร้านเก่ามันวานปุ๋ยใหม่
มันสิคัน รดน้ำต้นไม้คือเอาพี่น้อง ครับไปแอบกับยืนคุยเล่นเว้านัวหัวม่วนกันตามภาษา 3ME สุดท้าย <laughs> นี่แหละครับอยู่แต่ละมื้อก็ส่ำนี้แหละพี่น้องแฮปปี้ดีครับช่วงนี้เนาะ สบาย ยายก็เลี้ยงหลานอยู่นี่แหละ นำกันนี่แหละครับ
เลี้ยงแต่หลานนี่สิเฮ็ด
โอ้งามเนาะพญานาค ผู้ใดบ่ทันได้มาก็มาเบิ่งเด้อครับเด้อข้างหลังของบรรยากาศเรากำลังเฮ็ดรีสอร์ทครับสวยงามมากๆ นะครับเดี๋ยว
พี่ม่อน ได้ยินข่าวว่าเคยไปอยู่ระยองบ่
ครับก็ไปเคยไปอยู่ครับก็บ่โดนดอกแต่ว่าก็พอเว้าได้พอเว้าได้ระยอง
พอได้เว้าได้อยู่แม่นบ่
ได้อยากรู้บ่ล่ะ
ถ้าลองภูมินี่
โอ้ยได้สบายสบายสบาย
ได้บ่ถ้าลองภูมินี่ สบายแม่นบ่
แม่นๆระยองนี่เขาสิลงท้ายคำว่าฮิ
มันไม่โรคจิตเหรอพวกเนี้ยพูดคำว่าฮีเนี่ย
บ่ คำว่าฮินี่มันแทนคำจ๊ะจ๋าครับบ้านเขา ประมาณนั้น
อ๋อบ้านเขา ต้อง
แทนคำว่าจ๊ะจ๋า
แล้วลองถ้าลองภูมินี่จะพอพูดได้ไหม
ได้พอจำได้อยู่
แล้วอันนี้อะไรนี่
ฮะ
ที่ผมชี้เนี่ย
อ๋อคิ้วฮิ
คิ้วฮี อ๋อและอันนี้ล่ะ
ตาฮิ
เอาตานี่เขาไปทำอะไรนี่
ดูฮิเฮ้ย ตาไว้ดูจ้า
อ๋อเอาไว้ดูจ้าจ้าเหรอ
จ้าครับจ้าหมายถึงจ้าอะไรต่อ
แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
อันนี้ตาแล้วไงทายแล้วไง
อ๋อตาฮี
ตาจ้า
และอันนี้ล่ะ
จมูกฮิ
เอาไว้ทำอะไร
ดมฮิเฮ้ย <laughs> ดมจ้า หูดม
และอันนี้อะไรนี่
ปากฮิ
อ๋อแล้วในปากมีอะไร
ลิ้นฮิ
เขาไว้ทำอะไร
เลียฮิเฮ้ย
<laughs> อ๋อมีอย่างนี้ได้
เลียจ้า น่ารักน่ารักภาษาระยอง
อ๋อ อืม
มีอะไรถามต่อนี่บ่ได้ถามดอกมีคนถามมาหลาย แขวเรื่องฟันเรื่องแขวนี่มีคนมาถามมาหลายก็เลยสิตอบให้มันแล้วมันทั่วเนาะว่า
อืม
เป็นหยังแขวคือเป็นจั่งซี้เป็นกับกินเงาะครับกินเงาะ
เงาะอะไร
ฮะ
เงาะอะไรทำไมถึง
เงาะกระป๋องพี่น้อง <laughs> เว้าผิดใจแม่แม่ดึกมาเต็มปากเลยก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ อ๋อ <coughs> เงาะกระป๋อง อืมเพิ่งรู้เนี่ยว่ากินเงาะกระป๋อง
ฮะนึกว่าอิหยัง
ฮะ
นึกว่าอิหยัง
ผมนึกว่า ไอ้นี่
อะไร
ผมว่าจะไปโดนตะเกียบฟาดไง
มึงก็ให้กู <laughs> โอ้จังหวะมึงก็กูก็สิถามว่าตะเกียบอะไรมึงว่าตะเกียบฟาดโอ้ พี่น้อง สอนยากขนาดเลยเด้อเด้อ <laughs> โอ้ยมุกกันเอามุกเขาไปเล่นเสยแม่พี่น้อง
ระแวงระแวง
ฮะ
ระแวงได้ยินเสียงรถบ่ได้ดิ
<laughs> ระแวง บัดนี้มีหยังถามอีกต่ออีก
เออเมื่อคืนนี่ไปเที่ยว มีผู้สาวทักบ่
โอ้เดี๋ยวนี้เริ่มดังแล้วมันก็บ่ธรรมดาเดี๋ยวนี้เริ่มดังแล้วเด้บ่ได้เปิดประตูเข้าไปแล้วเนาะ
อืม อืม
สาวกรี๊ดเลยเด้
บ่
เป็นหยังรู้บ่
เป็นหยัง
ตกบันไดแล้วย่างบ่เบิ่งกรี๊ดว่าซั่น
เขา ตกบันได
<laughs>
หาขัวเอ้ยผมคิดว่าจะหลงความรอหากินสินเบิ่ง
ว้ายบัดนี้
โอ้ย
ย่างไปฮอดก็ไปเช็กความหล่อเข้าห้องน้ำเลยย่างไปเข้าห้องน้ำยืนตันเลย โอ้งาม
บ่ เป็นหยังเขาขอลายเซ็น
บ่เข้าห้องน้ำผิดห้องน้ำหญิง
โอ้ย
เอาแท้เอาแท้บัดนี้เอาแท้มื้อนี้บ่พลาดเลยกลับ มานั่งโต๊ะนี่โอ้เสื้อเกาะอกยังบึ้มอะสายเดียวย่างมาหาเลย
อืม
แบบ โอ้คนนี้ ใช่แน่นอนเลย
อืม
ย่างลู่ๆๆๆเข้ามาเลยแหล้ว
เป็นจังไดเป็นจังได
อ้ายๆเจ้านั่งผิดโต๊ะเพิ่นว่า
โอ้ย
เมานะพี่น้องผิดโต๊ะ <laughs> มัน เอาจริงๆเอาจริงจังแล้วบัดนี้สิกลับบ้านคนสุดท้ายกลับบ้าน
อืม
มานั่งอยู่รถอะเด้พี่น้องมาสะกิดเฮานะ สะกิดสะกิดเลยโอ้คนนี้บ่พลาดแน่นอนเลยว่ะ
อืม
ขอเบอร์กูแน่นอนเลยว่ะสะกิดสะกิด
อืม
ฮู้บ่ว่าสะกิดว่าหยัง
จะคิดว่า
อ้ายๆเจ้าขึ้นรถผิดคัน สรุปแล้วบ่ได้ดอกพี่น้อง บ่
สัวคัก
มาอยู่ทางนี้ติล่ะมันจะได้แสงชัดๆครับก็กลับบ้านเราก็พักผ่อนนอนยามตื่นยามมื้อเช้ามา อยู่นี่ก็อบอุ่นดีครับอยู่นี่อบอุ่นมีคนถามเป็นจั่งใดช่วงนี้อบอุ่นแรงครับเนาะครับเนาะ
อืม
ก็อยู่แนวอยู่นี่กินเพียบครับเดี๋ยวนี้ก็ทีมงานเขาก็มารอแล้วครับซื้อเหล้ามาท่าแล้ว3กลมพี่น้อง <laughs> 3กลมเมื่อคืน5ตื่นเช้ามาแก้อีก1แลงมามีอีก3ซอยจุ๊พร้อมเขาถูกเลขเพิ่นว่า
ไปถึงเลขมัน
บ่รู้เสี่ยคิมถูกเลขครับคิมลวง
ฮะ
คิมลวงถูกเลขคิมลวงถูกเลขคืนนี้
ใครนะ โอ้ยคิมเรื่องถึงเลขปาด
สาว
โอ้ยบ่ธรรมดาเด้อนี่
ครับผม
การคิมถึงเลขนี่
อยู่นี่ก็อบอุ่นครับเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ดีอ้ายเพิ่นก็ดูแลดีตื่นขึ้นมานี่ตื่นเช้าพ้ออ้ายรู้บ่ว่าอิหยังมื้อเช้านี้
ว่า
พ้อหน้าเราคำแรกเนาะ เราก็กวาดใบไม้เนาะตื่นเช้าอยู่นี่สิบอกเด้อครับเวลาเราตื่นนอนก็ประมาณ1 โมงเช้าเนาะ
อืม
มื้อเช้านี่ก็ตื่นสายแหน่ตื่น7 โมงครึ่งครับนอกจากไปเที่ยวมาก็มาตี 2เนาะพ้อหน้าเปิดประตูออกมาเพิ่นเยี่ยมเพิ่นว่า เราก็งงแม่นหยังน้อลูกพี่กูน้อวะ <laughs> เมื่อคืนนี่เมาคักว่ามึงตื่นก่อนกูเพิ่นว่าเยี่ยมเพิ่นว่า
มีแนวนี้อีกเหรอ
ผมก็งงคือกันเอ๊ะกูเฮ็ดหยังวะกูเฮ็ดหยังดีวะคือเยี่ยม
โอ้
<laughs> อ้ายเลาก็อยู่นี่แหละครับดูแลกันไปครับม่วนครับบัดนี้ก็พักผ่อนซ้ำพักผ่อนมื้อนี้ก็แพ็คของเนาะมื้อนี้แพ็คของ ของส่งมาบักหลายครับที่เราจะส่งไปทั่วประเทศมื้อนี้หลายคักเนาะเฮ็ดจนว่า ค่ำเนาะครับมื้อนี้เนาะจนฮอดประมาณเท่าใดวะ เกือบ5 โมงเนาะท่านเนาะยังบ่เบิดเด้ส่งบ่เบิดพี่น้องหลายครับเพราะว่าเพิ่นใช้
สี่โมงครึ่ง
LINE แอดครับยิง LINE แอดบัดนี้มัน ข้อความ9,000เอ๊ย999พี่น้องจักสิส่งแนวใดมันจั่งสิหมด ก็ค่อยๆเช็กไปเรื่อยๆครับผม ของก็ส่งดีมากครับขอบคุณครับที่อุดหนุนอ้ายเลาเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้ซิมก็ ลองมาสั่งมาครับมีแหนมซี่โครงมี ไส้กรอกมีปลาแก้วมี ส้มปลาต่อนส้มปลาเป็นโตครับเสื้อจอนนี่มือปราบครับแต่ว่าผมบ่ได้ใส่มามื้อนี้ เสื้อจอนนี่แล้วก็มี3แบบครับสีดำ2โตไม่ชอบกูก็เรื่องของมึงเพิ่นว่า
อืม
กับ ไม่ กับ ถ้าสร้าง อิหยังก็สร้างอิหยังก็
ถ้าสร้างประโยชน์ไม่ได้อย่าสร้างปัญหา
แม่นครับแม่นๆอย่าสร้างปัญหาให้คนอื่นครับมี2โต โซ 3โต
แต่เมื่อคืนนี่เจ้าสร้างปัญหาให้ผมเลย
สร้างปัญหาแนวใด
ฮะ
ปัญหาอิหยัง
ไป ตะวันแดงไม่ยอมส่วน
อ๋อก็ชวนแต่เว็นแล้วเดะบ่ไปเนาะ
เอ้ย ได้ยินแต่เขาเว่าโอ้ยสิไปปั๊มน้ำมันถ้าไปปั๊มน้ำมันบักทันบ่ไปดอกเพิ่นว่าเด้แน่มีการนัดกันอีกเด้เฮาอย่าบอกมันเด้อว่าสิไป
<laughs>
ตะวันแดงเพิ่นว่า
บ่กูบ่ไปมึงดอกมึงสิไปม้างร้านเขายากเบิ่งอีก
<laughs> โอ้ยสัวคัก
สิไปม้างร้านเขาอยู่หั่นอีก มักใช้แต่กำลังพี่น้องเอ้ย
มี
จักสิว่าจั่งใด
พากันเตรียมกันครับกับลูกพี่เนาะครับบอก อย่าบอกบักทัดเด้อบอกว่าเฮาสิไปปั๊มน้ำมันถ้าบักทัดมันฮู้ว่าไปปั๊มน้ำมันมันบ่ไปดอกมันบ่ม่วนว่าซั่นเด้
<laughs>
แหมมีนัดกันอีกเด้
อ้าว
พ่อ อันนี้มาเมื่อคืนนี่กลับมาตี 2ผมลุกขึ้นมาเนาะ
โอ้ยเปียกเปียกพี่น้อง
ผมลุกขึ้นมา ผมถาม น้องกลมเนาะผมถามกลมมาแต่ไสผมว่า กลมหลงปากบัดนี้ โว้ยพุ่นแล้วอ้ายมาแต่อุบลตะวันแดงพุ่นแล้ววะว้าย
เอาสำหรับคลิปนี้ฟ้าวเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องฟ้าวไปจวด
จวด
ได้เวลาจวดแล้วมือเริ่มสั่นแล้วนี่บ่ได้แล้วอยู่บ่ได้แล้วเริ่มสั่นแล้วพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ